คือคุณสมคิดเนี่ยนะเอาสิ่งที่เคยทำร่วมกับคุณทักษิณเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนกลับมาคำว่าวายุภักษ์มาอีกแล้วตอนนั้นวายุภักษ์เอามาอุ้มตลาดหุ้นแล้วก็มันประสบความสำเร็จแต่อยู่ดีคุณจะไปปลุกผีวายุภักษ์มาหุ้มตลาดมันก็ไม่ได้
แล้วแล้ววายุภักษ์คืออะไรอ่ะ
นกยักษ์
ฟีนิกซ์ไง
ฟีนิกซ์
The Thai Phoenix
อุ้ยตายแล้วหัวเราะแรง
โลโก้แบงก์กรุงไทยคือนกวายุภักษ์
หัวเราะแรง
อ๋
อ๋อ
แต่วายุภักษ์ไทยในตอนนั้นในความหมายนั้นมันคือฟีนิกซ์
อ
ฟีนิกซ์ที่มันไปโอบอุ้มทุกอย่างเออ
นอก นอกจากเออจะเป็นบาซูก้าแล้วยังเป็นวายุภักษ์
ใช
ยังเป็นฟีนิกซ์ทีนี้ที่ผมสนใจมากก็คือว่าอะไรนะรองรับคงรองรับคนตกงาน
่ อืม เออ
นะครับ มาตรการนี้เริ่มในไตรมาสสี่คุณเก๋ครับนี่เราเข้าไตรมาสสามแล้วเหรอฮะ
ยังไม่เข้าไตรมาสสามเลยฮะแล้ว
ก็ใช่ไงครับความผมว่าผมนับเลขไม่ผิดนะฮะคือคุณกำลังจะต้องตายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ก่อนใช่ไหมครับ
แล้วผมกำลังสง นี่นี่ผมกำลังสงสัยไงว่าคือคุณจะไปกระตุ้นท่องเที่ยวในไตรมาสที่สามท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บคนตกงานรองรับไตรมาสสี่เลยเหรอฮะ
ไม่
คือ
ค่ะแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วคำว่ากำหนดพื้นที่เตรียมมาตรการรองรับอย่างรอบคอบแปลว่าอะไรโดยรองรับคนตกงานร่วมกับภาคเอกชน
อะไร
ทั้งหมดเนี้ยแขกสารภาพว่าแขกอ่านแล้วแขกไม่เข้าใจคือ
เดี๋ยวไงรองรับการตกงานร่วมภาคเอกชนก็แปลว่าเร่งรัดให้ภาคเอกชนทำ
เออ ไม่ละกำหนดพื้นที่อ่ะพื้นที่อะไร พื้นที่เตรียมมาตรการรองรับอย่างรอบคอบคือประโยคนี้เป็นประโยคภาษาไทยที่
ไม่คือ ในในประโยคทั้งประโยคเนี่ยมันไม่ make sense พี่แขกอย่าไปซีเรียส
คือพื้นที่แขกก็นึกถึง area นึกออกปะ
หมายความ
อ่า
พื้นที่อ่ะ
ว่าเป็นคนคอกเหรอเอาคนคนตกงานอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
ติดกับต้องกำหนดพื้นที่เตรียมมาตรการรองรับอย่างรอบคอบคืออะไร
อ๋อ ของเขาคงคิดอย่างนี้มากกว่าว่าอาอาจจะมีการท่องเที่ยวบริเวณนี้ที่มันจะไม่บูมก็ให้ไปเตรียมพื้นที่นี้ดูแลว่ามันจะมีพื้นที่คล้ายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบยังไงไงพี่แขก
อ๋อ
เช่นอ่ะภูเก็ตไม่รอดอ่ะไปช่วยภูเก็ตอะไรเงี้ยคือไม่ได้ช่วยทุกอย่างเหมือนเดิมพี่แขกไม่ช่วยทั้งประเทศ
อืม อืม
ต้องกำหนดพื้นที่
คือทุกอย่างต้องมีคุณสมบัติ
เตรียมมาตรการรองรับอย่างรอบคอบ
ประเทศเราไม่ได้มี
เออ
universal ไม่มี concept เรื่อง universal
แล้วแล้วโดยรองรับคนตกงาน เตรียมพื้นที่ไม่เข้าใจเหอะช่างมัน
อืม ไม่เข้าใจ
นะนะคนเขียนข่าวมี
เถอะค่ะ
หรือหรือหรือเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าคุณสมคิดคิดว่าตัวเอง
ปัญหา จบไปโทษสื่อไป
ไม่ค่อยแน่นฐานไม่ค่อยแน่นแล้วก็
พูดไปเรื่อย
คิดไปก่อนพูดไปเรื่อย
คิดว่าจะฝากให้วายุภักษ์ดูแลแล้วเพราะว่าน่าจะไม่อยู่ทันวายุภักษ์แล้ว
เออ
จะเอาบั้งไฟพญานาคหรือวายุภักษ์เอาดีๆ
เออแต่ว่า
คิดว่าวายุภักษ์น่าจะมาทีหลังคุณสมคิด
นี่แต่ว่าคุณสมคิดก็อาจจะไม่ได้รับสัญญาเลยก็ได้เหมือนอาจารย์วิษณุ
ทำไม
เพราะอาจารย์วิษณุบอกว่าตอนนี้นะยังไม่เคยได้รับสัญญาอะไรในการปรับครม.เลย
จริงไม่มีผมก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเชื่อดิไม่มี
เหรอไม่มีการปรับครม.เหรอ
ไม่มีปรับครม.ไม่มีอยู่แล้ว
เหรอ
โอ้โหปรับครม.ได้ไงระดับนี้
นะบอก
สำหรับคนบางคนเนี่ยการปรับครม.คือการเขาเรียกว่าข่าวการปรับครม.เท่ากับข่าวการกดดันตัวเขาฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจว่ามีผลงานหรือเปล่าแต่ถ้ามาทำอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าคุณมากดดันผมผมเป็นคนตัดสินใจ
อืม นี่ไงเพราะเนี่ย
บ้านเมืองไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับอีโก้
นี่ นี่ไงอาจารย์วิษณุบอกเนี่ยนะการตัดสินใจปรับครม.เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ย
อ้าว แม่
ยังไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆเลย
อ่า
การปรับครม.เนี่ยจะให้รัฐมนตรีเซ็นใบออกล่วงหน้านั่นเป็นพรรคการเมืองเขาทำกันแล้วก็ไม่มีรัฐบาลคนในรัฐบาลนี้ทำหรอกคงไม่กล้าทำเพราะตอนนี้เป็นรัฐบาลผสมที่มาจากหลายพรรคนะแล้วก็ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เป็นรองนายกในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สมัยคสช.ก็จะแจ้งล่วงหน้าทุกครั้ง
ครับ
เอ๊ะ แล้วทำไมคุณกอบการโดนล่ะ หม่อมอุ๋ยล่ะ จำได้ไหม
นี่เรากลับไปสู่ white lie นะฮะ เป็น political white lie นะฮะ
ละ เออ
คือเป็นอย่างนี้บ้างเหรอครับ
เขาบอก และ แล้วทีนี้พอนักข่าวถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันเหมาะหรือไม่ที่จะปรับครม.คุณ
อืม
ครับ
วิษณุไม่ตอบแล้วก็ระบุว่าการปรับครม.แต่ละครั้งมีทั้งแบบล่วงหน้าคือให้เขียนใบลาออกและมีแบบไม่แจ้งแต่นำขึ้นกราบบังคมทูลให้พ้นจากตำแหน่งมันปลดออกและแจ้งล่วงหน้าแต่ไม่บอกว่าจะปรับเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้แบบไหนค่ะพี่
อ่ะ
อ้าว
เก๋
อืม
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าตั้งแต่เป็นรองนายกในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สมัยคสช.เนี่ยก็เหมือนที่พี่เก๋พูดนะคะก็บอกล่วงหน้าทุกครั้งเพราะว่ามาด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองนะคะ
เออ อืม <clears throat>
แต่ตอนนี้มันยากเพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยค่ะคือถ้าปรับครม.แล้วไม่แจ้งเนี่ยก็ถ้าไม่แจ้งเจ้าตัวก็ต้องไปแจ้งพรรคการเมืองเผื่อพรรคเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัวบุคคล
อืม อ๋อ
นี้คุณวิษณุก็พูดทีเล่นทีจริงว่าการเมืองในช่วงนี้ไม่ได้สนุกนะไปอยากสนุกให้ไปดูละครสนุกกว่าเยอะ
<clears throat> เหรอ
เหรอครับ ละครช่วงนี้รีรันหมดเลยครับ ไม่มีละคร
<laughs>
ไม่มีละครใหม่เลยเพราะถ่ายกันไม่ได้ไง
ใหม่เลยครับ
เพราะว่า
อ่า
สบคเขาไม่ให้มีกองถุงกองถ่ายไง เดี๋ยวต้องรอดู
มีแต่ต้องไม่เกินห้าสิบคนนะ
มันนี่ไง ในล็อกในเฟสสี่จะมีการปลดล็อกกองถ่าย
โอ้โห ไม่ไหวแล้วต้องใช้ละครมาช่วยแล้ว
อ่า <coughs> อืม
แต่ว่าผมก็คิดว่าไม่มีการปรับครม.
เหรอ
ง่ายๆไม่มี คือ อ่า หรือถ้ามีก็จะไม่ใช่การปรับครม.แบบที่เราถูก ถูกทำให้เชื่อจากข่าวในพลังประชารัฐ เพราะอย่าลืมว่าพลังประชารัฐกับคุณประยุทธ์ไม่ใช่เนื้อเดียวกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่พลังประชารัฐเขาไปอัญเชิญมานะครับ เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐไม่ใช่คนคุมรัฐบาล อ่าไม่ใช่
อืม
ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับนายกนะครับ แล้วถามว่าคนอย่างคุณประยุทธ์เนี่ยจะทำงานร่วมกับนักการเมืองได้เหรอ
อืม
จากผลงาน สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะบทบาทอยู่ดีๆก็สมัยหนึ่งเนี่ยคุยกับนักการเมืองไม่รู้เรื่องก็ทุบโต๊ะปฏิวัติเขา รอบนี้ก็คุยกับนักการเมืองไม่รู้เรื่องก็ทุบโต๊ะทำพรกฉุกเฉินนะฮะ
อืม
ไม่มีทางจะมาทำงานกับนักการเมืองโดยตรงไม่ได้หรอก เอะอะไรเดี๋ยวเขาก็ทุบโต๊ะใช่ไหมดังนั้น
อืม
แล้วแล้วพลเอกประยุทธ์ต้องไปคุยกับพลเอกประวิตรไหม
ก็คงจะมีนั่นแหละไว้ปรามเฉยๆ อาจจะโดนโดนตลบหลังก็คือเชิญพลเอกประวิตรขึ้นแล้วคุณพลเอกประวิตรขึ้นก็บอกว่าให้อยู่กันอย่างนี้ไปก่อน
ปรามยังไง
ไปกดดันอะไรไม่ได้ เพราะว่าก็แปลว่าต้องไปกดดันคุณประวิตรให้ได้ก่อนด้วย ถูกไหม
อาจจะส่งคุณประวิตรไปแล้วก็ให้ดำเนินการสับขาหลอกกันในพรรค
อ่าสำหรับผมอ่ะสัญญาณมันคือสัญญาณเลือกตั้งมากกว่าสัญญาณปรับครม.
เออ
สำหรับผมนะ
สัญญาณยุบสภาเลือกตั้งเหรอ
ใช่ผมว่าสัญญาณนั้นมากกว่า
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้เงินมันอยู่ในเงินมาแล้ว
เงินมาแล้วไงพี่แขก
เงินมาแล้ว แล้วก็มันสามารถที่จะเริ่มทยอยแจกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ดีให้นักการเมืองมาเอาเงินตรงนี้ไปเนี่ย
อืม
มันก็ใช่ที่
อืม แล้วคุณอุตตมะไม่น่าจะเป็นคนที่วางยุทธศาสตร์การเลือกตั้งได้ หรือว่าอาจจะเป็นจุดเปราะบางที่สุดของพรรค เพราะว่าสิ่งที่คุณอุตตมะสัญญาไว้ทั้งหมดทำไม่ได้เลย
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นเวลาเลือกตั้งเนี่ยเวลาหาเสียงเนี่ยคุณอุตตมะหาเสียงไม่ได้ไงเพราะว่าที่เคยพูดทำไม่ได้เลย
ตอน ค่ะ ค่ะ
อืม
ดังนั้นก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะออกไปยืน
อืม อืม
พูดได้
อ่ะเดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าเขาจะมีการนัดนัดประชุมพรรคพลังประชารัฐกันแล้วใน
อันนี้เราเหลาไปเรื่อย ครับ
ต้นเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามี
เขายื้อเวลาตั้งเกือบเดือนนะคิดดู
อ่าแต่ว่าเมื่อกี้เราได้เห็นข่าวของพรรคพลังประชารัฐว่ามีปัญหาในพรรคคุณ
ค่ะ
ธนกรต้องบอกว่าตอนนี้อย่ามาทะเลาะกันเดี๋ยวประชาชนเอือม
อืมค่ะ
มีคนถามว่าเพื่อไทยร้าวไหม
อันนี้คือกลัวจะน้อยหน้าใช่ไหมครับเพราะคิดว่าข่าวประเภททะเลาะกันในพรรคเนี่ยมันจะได้รับความสนใจเหรอฮะ
<laughs> อ๋อเหรอฮะกลัวน้อยหน้าเหรอฮะ
เอ่อ ครับ
มันก็เลยมีการควงแขนกันมาแถลงข่าวร่วมกัน
อ่า อ๋อว่า
ระหว่างคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับประธาน
ครับ เอ่อ
ยุทธศาสตร์เพื่อไทยรวมถึงคุณสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการวิปฝ่ายค้านนะครับแล้วก็สสเพื่อไทยหลายคนเนี่ยนั่งกันแบบนี้ชี้แจงความขัดแย้งภายในพรรคเพื่อไทยที่มีข่าวว่าแกนนำบางส่วนจะแยกตัวออกไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็มีการเถียงกันในพรรคเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ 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 นะฮะ เดี๋ยวครับในข่าวนี้มีภูมิธรรมเวชยชัยไหมฮะ มีรูปไหม
ไม่ ก็
เอ้าก็คนนั้นเขาไปยืนแถลงข่าวกลุ่มนู้นอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
กลุ่มแคร์
เออ
เออ
แล้วแล้วคุณสมพงษ์จะไม่ได้ไปมันจะมาแถลงข่าวกันทำไมผมก็งงอยู่เนี่ย
แต่เป็นหัวหน้าพรรคไงเป็นหัวหน้า
ไม่ ไม
อ๋อ
พรรค่ค่ะ
แต่ว่าความขัดแย้งคือคือว่ามีความขัดแย้งระหว่างคุณสมพงษ์กับคุณหญิงหน่อย
อ่า อ๋อเออคู่นี้เขาเคยขัดแย้งกันด้วยเหรอฮะ
คุณสมพงษ์บอกว่าที่ผ่านมามีการออกข่าวว่าพรรคเพื่อไทยขาดความสามัคคีขอบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้นแบ่งแบ่งกันทำงาน
และ อ๋อ
คุณคุณสมพงษ์ทำงานในสภาคุณหญิงสุดารัตน์ทำงานด้านยุทธศาสตร์เราทำงานกลมเกลียวกัน
ครับ ครับ อ่าอ่ะยังไงต่อยังไงต่อ
อื ม แล้วก็มันมีข่าวว่าเอ่อตอนนี้เนี่ย บางบางทีรัฐบาลอยู่ในภวังค์โซเซ ย่อมมีบุคคลที่ต้องเตรียมตัวเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักษาชาติทุกคนเป็นเพื่อนฝูงการหารือกันตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าส่วนตัวนะ
ครับ
สสของเพื่อไทยจะยังคงอยู่กับพรรคตามเดิมเมื่อรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำก็ต้องมีการเตรียมตัวเท่านั้นเอง
อืม อ้าวก็แง่นะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเชื่อจริงเนี่ยใช่ไหมฮะกลุ่มที่เขาจะตั้งใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เอาสสส่วนใหญ่ไปเนี่ยฮะสส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งไม่ได้อยู่ในรอบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
นะครับอ่าเราก็ไม่รู้อีก
อืม
อืมแล้วก็นี่
นะครับว่าเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ แล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก็กล่าวนะคะว่าวันนี้ในข้อเท็จจริงนั้นพรรคเพื่อไทยเรามีการทำงานอย่างกลมเกลียวกันหารือกันและต่างคนต่างทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อให้พรรคเพื่อไทยแข็งแรงเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามที่ประชาชนท้อแท้พรรค
ครับ ครับ
อืม
เพื่อไทยไม่มีเวลามาทะเลาะกันเพราะทุกคนที่ได้รับเลือกตั้งมานั้นมาจากประชาชนและประชาชนคาดหวังเพื่อที่ให้เข้ามาแก้ไขปัญหา ข่าวที่ออกมาทำให้ไม่สบายใจนะคะเป็นแหล่งข่าวที่ออกมาทำลายความเชื่อมั่น
ครับ
ฮะ
ต่อประชาชนและพรรคเพื่อไทย
ครับ
ครับและการที่มีสสจะไปตั้งพรรคก็คงคิดว่า
อืม
กติกาก็คือรัฐธรรมนูญตอนนี้ไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ
ครับ
ดังนั้นผู้เป็นนักการเมืองและต้องการเข้าสภาจึงไปทำพรรคการเมืองเห็นไหม
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคุณสุทินคลังแสง
ค่ะ
นะครับบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญไม่เป็นอย่างนี้ก็เชื่อว่าจะยังคงอยู่ด้วยกันทั้งหมดแต่เมื่อรัฐธรรมนูญไม่มีทางแก้ไขได้จึงต้องการหาที่ยืน อย่างไรก็ตามเชื่อว่ายังสามารถจับมือทำงานกันได้เหมือนเดิมฟังเสียงทั้งคุณสมพงษ์
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุณสุทินกันดูครับ
ผมแล้วก็ท่านหญิงเนี่ยฐานะท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์เราทำงานกันกลมเกลียวเราก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะต่างคนต่างทำงาน ประโยชน์สูงสุดมันตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะวันนี้ก็เป็นวันดีนะเป็นวันที่ผมอยากจะกราบเรียนต่อสื่อมวลชนว่า สิ่งต่างๆที่ท่านเข้าใจผิดนั้นท่านได้โปรดได้เข้าใจด้วย เราทั้งสองนี้ทำงานกลมเกลียวกันอย่างจริงจังนะ ไม่เชื่อท่านลองสอบถามดาท่านสมาชิกพรรคของพรรคเพื่อไทยทุกคนได้เลย ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่แน่นอนนะในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานทำการนั้นนะมันก็ย่อมมีสิ่งที่อาจจะเข้าเข้าใจกันหมายว่าติดขัดกันบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แก้ไขได้นะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นการเจตนาปล่อยข่าวให้พรรคเสียหายเนี่ย ก็ต้องขอพึ่งสื่อมวลชนนะครับให้ไปช่วยนำเสนอในข้อเท็จจริง แต่ถ้ามีบุคคลใดที่เจตนาจะทำอย่างนี้เนี่ย ให้เกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องขอนะครับขอว่าอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย เราเข้าใจทุกคนที่เหมือนท่านประธานยุทธศาสตร์ท่านหัวหน้าพรรคพูด การไปตั้งพรรคนี่เป็นเรื่องปกติควรส่งเสริมด้วยแล้วเป็นความจำเป็นที่ทุกท่านจำเป็นต้องไปตั้งด้วยเพราะรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าการไปเนี่ย การสื่อสารหรือว่าการ เสนอต่อ ไม่ทราบเสนอถูกหรือผิดผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะต้องกลับมามีผลที่จะทำให้พรรคเดิมเสียหาย ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเจตนาของท่านเหล่านั้น ถ้าเป็นเจตนาจริงๆผมก็คิดว่า
ก็พรรคยังไม่มีรอยร้าวต่าง
อืม
ค่ะ
คนต่างทำงานกันต่อไป
อืม
อ่า
เขาเรียกว่า เอ่อ ต่างคนต่างทำหน้าที่
ต่างคนต่างทำหน้าที่
อืม
ในเมื่อกฎหมายเป็นแบบเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้ นะฮะ
แต่ถ้าให้ตีความก็คือเขาก็อธิบายว่าอาจจะมีการตั้งพรรคเล็กเพื่อให้ได้มาซึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์
ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ กลุ่มเก่าที่โดนยุบไปอะ ไทยรักษาชาติสอง
พรรคไทยรักษาชาติอ่
ค่ะ
อะแหละ
อืม
า
นะ แต่
อืม
แต่อาจจะต้องเล็กกว่าไทยรักษาชาติด้วยซ้ำไป ถ้าจะเอาปาร์ตี้ลิสต์นึกออกปะถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าเราจะมองบรรยากาศการเมืองก็คือแลดูทุกคนเห็นสัญญาณ
อืม
การยุบสภาและการเลือกตั้งหรือ
การ
ก็นี่ไงที่
เออ
เปล่าค่ะ
ผมบอกอะว่ามันอย่างน้อยก็เป็น การที่จะเซฟที่สุดก็คือต้องมีมีส่วนนี้เอาไว้ เพราะว่ามันจะมีเวลาเหลื่อมกันนิดนึงหมายความว่าถ้าอยู่ดีๆจะพลัดจับผลูเนี่ยจะมีการประกาศการเลือกตั้งทันที
ค่ะ
สมมติวันพรุ่งนี้ประกาศการเลือกตั้งเลยเนี่ยมันจะมีเวลาประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม วัน ที่จะสามารถวิ่งเข้าไปอยู่ในพรรคที่มีอยู่แล้วได้สักพรรคไปเอาพรรคอะไรขึ้นมาสักพรรคหนึ่งเนี่ยเพื่อจะสวมพรรคนั้นแล้วลงทัน
เออ อืม
เพื่อจะเข้าไปอยู่ในพรรคนั้นเป็นสมาชิกพรรคทันแล้วก็ลงทัน
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะจะเข้าไปเล่นการเมืองไม่ได้ โดยโดยเกมนี้หมายความว่า
อ๋อ
คือการเลือกตั้งจะไม่มีทางต่ำกว่า สามสิบ วัน แต่คุณต้องเป็นสมาชิกพรรคภายใน
อืม
สามสิบ วัน
อืม
ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีการยุบสภาฉุกเฉินปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
คุณต้องเข้าไปในพรรคใหม่สักพรรคหนึ่งที่ที่จดอยู่แล้ว
อ๋อที่เรียกที่ที่เรียกว่าประกาศว่า snap election มันจะมีบอกว่ามันจะมีเรียกว่ามันจะมีเวลานิดหนึ่งที่กว่ากว่าจะประกาศเอ่อพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
อ่า window นิดนึง ใช่
ซึ่งมาสามสี่วันตรงเนี้ย
ประมาณนั่นแหละครับ ไม่เกินไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแหละ
snap อ๋
อืม
ที่คุณต้องเข้าไปให้ทัน
อ
อืม
เพื่อที่จะขับเคลื่อนการเมืองในระบบได้ ฉะนั้นมันก็ถ้าพอจะจับจับมือกันไว้ก่อน
อืม
มันก็มีลุ้น
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินว่าแบบเงินก็พร้อมแล้วพรรคก็พรรคพลังประชารัฐเขาก็จัดระเบียบกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
อืม คิดว่าพรรคพลังประชารัฐนี่เอาจริงตอนนี้เขาอาจจะจัดเป๊ะๆหมดแล้วก็ได้นะ ลงทุกล็อกแล้วก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้เออ
ค่ะ
อืม
เป็นไปได้อืม
อืมแล้วกระแสข่าวความร้าวฉานอาจจะเป็นแค่
มาดูเรื่อง เป็นแค่เอามากลบเออมาสร้างภาพเพราะเพราะว่าเขา
เออเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วอยู่ก็อยู่รักษาการไปก่อนไงก็
ชอบเบี่ยงเบนความสนใจอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะ
อยู่ทำรักษาการไป
เออ
อืม
เออ